ปลานิลแสนอร่อยหลากหลายเมนูที่เรากินในทุกวันนี้ อย่างเช่น ปลานิลเผาเกลือน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียว เมี่ยงปลานิล แป๊ะซะ ปลานิล ปลานิลผัดเม็ด มะม่วงหิมพานต์ปลานิลทอด กระเทียมปลานิลนึ่ง มะนาว ปลานิลลุยสวน ปลานิลผัดฉ่า ปลานิลราด พริกปลานิลสามรส ข้าวปลาแกะ ปลานิลทอดอยากรู้ไหมปลานิลมาจากไหนปลานิลมีที่มาอันน่าทึ่งมีต้นกำเนิดมาจากพันธุ์ปลาไนติลาเปียจำนวนห้าสิบตัวซึ่งสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโต เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลี้ยงไว้ในบ่อที่สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตจนแพร่ขยายพันธุ์เป็นจำนวนมาก ปลาชนิดนี้เจริญเติบโตดีเลี้ยงง่ายและเนื้อมีรสชาติดี เหมาะที่จะเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญของประชาชนทั่วไป จึงพระราชทานปลาที่เพาะเลี้ยงจากสวนจิตรลดาจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวแก่กรมประมงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อขยายพันธุ์และแจกจ่ายแก่ประชาชนเพื่อนำไปเลี้ยงในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้ว่า ปลานิล ปัจจุบันปลานิลเป็นปลาที่นิยมบริโภคโดยทั่วไปในประเทศ และสามารถส่งออกนำรายได้เข้าประเทศมีมูลค่าถึงประมาณ เก้าร้อย ล้านบาทต่อปีนอกจากปลานิลสายพันธุ์ทั่วไปแล้วยังมีปลาที่มีลักษณะคล้ายปลานิลแต่มีสีแดง ต้นกำเนิดปลานิลแดงของไทยนั้นได้มีการพบครั้งแรกในราวปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ จังหวัดอุบลราชธานีโดยนักวิชาการประมงของสถานีประมงจังหวัดอุบลราชธานีและเกษตรกรในจังหวัดนั้นได้ปลานิลแดงปะปนอยู่ในบ่อเลี้ยงปลานิล นักวิชาการประมงประจำสถานี จึงได้ทำการคัดเลือกปลานิลที่มีสีแดงทั้งตัวแยกเพาะเลี้ยงไว้ต่างหากจากปลานิลพันธุ์ปกติ โดยในขณะนั้นยังไม่มีการศึกษาด้านพันธุกรรมของปลานิลชนิดนี้ จากสถานีประมงจังหวัดอุบลราชธานีมาเลี้ยงไว้เพื่อทำการคัดพันธุ์และศึกษาวิจัยด้านพันธุกรรม ภายใต้โครงการ พันธุกรรมปลา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมประมงได้ส่งตัวอย่างปลานิลแดงนี้ไปตรวจสอบพันธุ์ณ มหาวิทยาลัยสเตอริงสหราชอาณาจักรและมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์สาธารณรัฐฟิลิปปินส์จากการศึกษาสายพันธุ์โดยการวิเคราะห์ในระดับโปรตีนที่ถูกควบคุมด้วยยีนบางชนิด สรุปได้ว่า ปลานิลแดงเป็นปลาลูกผสมระหว่างปลานิลกับปลาหมอเทศซึ่งมีความถือของยีนที่ศึกษาในครั้งนั้นเป็นของปลานิล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปลาหมอเทศ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีลักษณะของโครโมโซมใกล้เคียงกับปลาหมอเทศและปลานิล ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะภายนอกของปลานิลแดงที่ปรากฏว่าคล้ายคลึงกับปลานิลและปลาหมอเทศคือมีปากเฉียงขึ้นคล้ายปลาหมอเทศและลักษณะลำตัวคล้ายปลานิล ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี ได้ทรงพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้ว่า ปลานิลสีแดง แต่มักจะเรียกกันว่า ปลานิลแดง